ยาวไม่ถึง1 นาทีนะคะ ก็ทำให้แฟนๆ หน้าจอหัวเราะกันลั่นสนั่นจอ เพราะละครเรื่องใหม่สะใภ้เจ้าสัวนะคะ อุดมไปด้วยเจ้าพ่อเจ้าแม่ จอมเรียกเสียงฮาทั้งอาต้อยเศรษฐา เจ้าสัวหมื่นล้านที่รักลูกชายคนเดียวอย่างพระเอกตุ้ยเกียรติกมลนะคะ เข้าเส้นเลือดค่ะ แต่ต้องมาพบความจริงว่าตัวเองได้ลูกสะใภ้บ้านนอกคอกนาอย่างนางเอกเบนซ์พรชิตาทำเอา รับไม่ไล่เลยนะคะ งานนี้สาวเบนซ์ต้องหนักใจยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่าต้องเข้าฉากบู๊ในละครคู่เดือดกับพระเอกน้องใหม่อย่างพี่ป๋อณัฐวุฒิซะอีกนะคะ เพราะว่าต้องเกรงหน้าหนังหน้าหนังท้องนะคะ ไม่ให้อ้าปากหัวเราะกับมุกขั้นเทพของทีมนักแสดงในบ้านใหญ่หลังนี้ค่ะ แถมหลายฉากต้องเสียน้ำตา แต่ไม่ใช่เพราะความเศร้านะคะ แต่ว่าเป็นเพราะเกรงจัดจนน้ำตาไหลค่ะ ไม่หยุดเลยทีเดียวจนต้องหัวเราะระเบิดออกมานะคะ แต่ว่าโดนลุมค่ะเพราะต้องเทคใหม่นะคะเพราะหัวเราะไม่หยุดแบบนี้เรียกว่าสะบักสะบอมอยู่คนเดียวเลยละค่ะ
ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอ
เป็นเรื่องแรกที่เจอกันครับพี่เบนซ์ครับ
ก็เพิ่งจะได้รู้นี่แหละว่าพี่ตุ้ยสูง
<laughs>
ขำพูดไม่ออกเลยทีเดียว
ฮะ พูดไม่ออกเลยเอาความจริงมาพูดเล่นกัน
แต่สนุกค่ะเพราะว่าทำงานง่ายมีความสุข เพราะว่าเป็นแบบว่าละครสนุกสนานอยู่แล้วเนาะแล้วพอมาเจอกันอย่างเงี้ยตัวละครทุกตัวก็ฮาหมด แล้วก็คนนี้เขาก็พร้อมฮาตลอดเวลา
แต่ในเรื่องผมไม่ค่อยได้ฮานะพี่อาจจะปล่อยให้ไม่ฮาไม่ใช่เหรอใช่ป่ะแล้วก็
เนี่ย มากกว่ามากกว่า ขอเล่นบ้างเถอะนะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขอเล่น
สรุปเลยก็คือในเมื่อตลกเจอตลกก็คงจะต้องตลกแน่ๆ
คือจริง
<laughs> อะไร
ๆ ตอนแรกอะยากสำหรับเบนนะ เพราะว่าเบนหยุดตลกมานานมากแล้วค่ะคือเจอแต่หนักๆมาตลอดเลย
อืม
แล้วพอตลกบางทีเราคิดว่าเราตลกแล้วแต่ยังไม่พอ เพราะว่าเราเหมือนกับ จุดต่อมตลกหายไปอะค่ะ ต้องมากระตุ้นกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่พอเข้าฉากไปสักวันสองวันก็โอเคแล้ว เพราะว่ารอบข้างขำหมดเลย พอมาถึงเวลาจริงเฮ้ยมันยอมไม่ได้คนนั้นก็ขำคนนี้ก็ขำมันจะมีแรงขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะแฟนๆช่อง3อย่าลืมเบิ่งละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวด้วยนะคะ
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นไปใช่ <laughs> น่ารักว่ะ
ชอบจัง
เป็นยังไงคะใช่ไหมเขาบอกว่าเรื่องนี้พี่เบนแล้วก็นักแสดงอีกหลายท่านนะ
ชอบ อืม
ครับ
คะต้องพูดภาษาอีสานเขาบอกว่ามีการเขียนบทนะคะมีทีมเขียนบทภาษาอีสานโดยเฉพาะเลยนะคะรับรองว่าเบื้องหน้าสนุกขนาดเบื้องหน้าสนุกกว่าเบื้องหลังแน่นอนนะคะ
ครับ โอ้โห อืม
รับรองว่าได้ชมกันเร็วๆนี้ทางช่อง3
ครับ
ดูเขาเรียกว่าเบิ่งนะฮะอย่าลืมเบิ่ง
แน่นอน เบิ่งเบิ่งอย่าลืมเบิ่ง
เบิง ชอบจริงๆนะครับชอบคุณเบนซ์พูดภาษาอีสานดูมีเสน่ห์มากเลยนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับจะ
เนาะ ค่ะ